สวัสดีครับ กินข้าวแล้วครับ <coughs> ข้าวกล้อง ที่มาอะไรสดมือนี้นะครับ เพราะว่า มาหอดโรงแรม ตะบอกว่า มีไวไฟอาโจเราสิไลฟ์สด ผมก็เลยไลฟ์สดดักหนาเรานะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีวันหยุดของหลายๆคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านไผ่นะครับ <coughs> เสียงอะไร กินเขานะครับ กินเขาครับ กะเพราเครื่องในไข่ดาวนะครับ สวัสดี 10,000 คนนะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดร้องเพลงนะครับ มา เยี่ยมยามถามข่าวนะครับ <coughs> เมื่อนี้กันทะลักไม่ไผ่ไปเบิ่งกันเนาะครับโตโยต้าเอ้ย อีซูซุนะครับอีซูซุกันทะลัก สวัสดีทุกคนนะครับ กินข้าวแรงแล้วบ่เนาะ เสียงเซ็กซี่ วันนี้สองงานนะครับ ตอนบ่าย ที่ <coughs> ศรีสะเกษนะครับอำเภอกันทรลักษ์นะครับ แล้วก็วันนี้ 4 ทุ่มครึ่ง ที่ บัฟโฟบ้านไผ่นะครับ วันนี้ดีกว่าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ ผู้จัดการจัดให้3 คิวนะครับ เสร็จแล้วก็ต้อง นั่งเครื่องกลับโรงเรียนเพราะว่า เป็นวันจันทร์นะครับ สวัสดีพี่ต้นนะครับ <coughs> เสียงไม่มีเสียงมันคือเป็ดแท้เลยนะ สวัสดีพี่แพงนะครับ สวัสดีน้องมอสนะครับ สวัสดี พี่นันครับ แซ่บไหมครับ ทุกมื้อนี้กินยังจะแซ่บครับ กินข้าวแซ่บนะครับ ผมครับเป็นคนกินง่ายนะครับ เขาห้อยเกลือก็กินได้ครับ สวัสดีพี่เจมส์นะครับมิกกี้เมาส์ เสือเป็นเสือให้นะครับ น่ารักป่ะ มิกกี้เมาส์ หรือมันคือมาข่อยเสียงแหบคือมิกกี้เมาส์ มีส่วนนะครับ เสือมิกกี้เมาส์ สวัสดีน้องบิวนะครับไปฉีดยาอีกแน่ โอ้ยสวัสดีน้องกุจีนะครับ <coughs> แสดงว่าติดสะดุดนี่อาโจแล้วไหลสดแกงผมไม่สวัสดีพี่ผมแปมนะครับ สวัสดีพี่การนะครับ กินเขาด้วยครับ สวัสดีน้องเจนนะครับคุณครูยิ้มหวานๆให้ดูหน่อย <laughs> บกายิ้มครับยานตอนใน ผักกะเพราติดแขวไหมครับ ทุกคนนะครับสวัสดีวันเสาร์นะครับ สวัสดีแบบอาโจ กินข้าวด้วยครับ สวัสดียีนหน่อยค่ะสวัสดียีนน้องยีนครับ สวัสดีน้องส้มจี๊ดนะครับ น้องหรือพี่จำไม่ได้น้อง ไม่ร้องเพลงหรอครับวันนี้ร้องครับ 4 ทุ่มครึ่งครับที่ลานบัฟโฟ บ้านไผ่นะครับ อย่าลืมนะครับใครอยู่ใกล้มา <coughs> สนุกด้วยกันนะครับ วันนี้ พี่เป็ดจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ หน้าตาสดใสอยู่เมื่อคืนตาหักลาย คนครับพี่นันครับ สดใสอยู่ครับเพราะว่าตอนมันตื่นนะครับตาตูนะครับ ตาตูแล้วก็ตาดำนะครับ มากินข้าวแลงแล้วมันนอกครับ สวัสดีคุณยินด้วยนะครับ นอนพักเยอะๆเดี๋ยวก็หายครับผม อุดรไปทางไหนครับ ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่อุดรวันนี้ขอนแก่นนะครับ บ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เมื่อยว่าจ้าบ่เมื่อยครับ สวัสดีน้องสมายหยีด้วยนะครับ สวัสดีน้องแนทครับ <laughs> เพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นน้องแนท คิดถึงเหมือนกันครับน้องสมาย ครับ น้องสาวคนสวย วันนี้เล่นที่ไหนเนาะน้องเจนนี่ สวัสดีน้องทุกปุ๋ยนะครับ สวัสดีคุณบีครับ เมื่อวานมาเห็นลงรูปเก่า สวัสดีน้องเมย์นะครับหนวด ตะโกนแล้วมัน รู้สึกว่านาโหดนะครับ ไปกับเขาเก่า ห่วงยืนหนึ่งขอบคุณครับน้องตุงปุ๋ย จำได้ครับ สวัสดีน้องมะนาวไหทองคำนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีวันหยุดครับผม วันนี้น้องข้าวขวัญ วันนี้ได้ลงใต้วันแรกค่ะเห็นงานพี่เดือนนี้เยอะมาก ครับผม แล้วที่นี่ก็สู้ๆนะครับ งานเยอะเหมือนกันดูแลสุขภาพด้วยครับ ดีใจด้วยนะได้กลับใต้สักที หลังจากที่มาทัวร์ภาคกลาง เยอะเลยนะครับ สวัสดีพี่ยุ้ยนะครับ สวัสดีน้องบอม ทำอะไรพี่ กินเขาครับผมกำลังกินเขาครับ กินตั้นสวัสดีคุณกินตั้นนะครับ สวัสดี คุณ สวัสดีพี่ดวงนะครับพี่ดวง พี่ดวงพี่ดวง สวัสดีเพื่อนโซ่ครับผมสบายดีป่ะครับ เจอกันถ่ายหนังนะครับ ครับผมน้องเจนนี่เจอกันครับ ฝากบอกน้องลิลลี่ด้วยนะครับว่าคิดถึงนะครับ เดี๋ยว 17นะครับถ่ายหนังคิวแรกเจอกันครับผม ครูเห็นก็ไม่เห็นครับ วันหยุดเชื่อว่าหลายๆคนก็คง มีความสุขนะครับ ได้พักผ่อนนะครับ ผมกับพักผ่อนด้วยกันครับ ตัดผมทรงนี้หน้าเด็กนะ <coughs> สวัสดีน้องเมย์นะครับ สวัสดีพี่กอบนะครับ สบายดีป่ะครับผม สวัสดีคุณแคทครับ น้องเอิมซื้ออยู่ครับ เสียงนี่ขอซื้อได้บ่ ไอ้มันคนบ่หล่อขอเว้านำแหน่ได้บ่ เจ้าใส่ครีมหยังน้อใจคือดำแท้ มีหยังติดแขวผมบ่น้อนี่ ผมก็เว้านำทุกคนแบบมั่นใจนะเนี่ย มื้ออื่นจองตัวหนาเด้อเจอกันครับพรุ่งนี้ครับ3งานนะครับ มี เฮ้ย จำไม่ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโพสต์นะครับ แต่ว่าเวทีสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ปอกุ้งเผาหรือเปล่าครับเต็มวงในติ้งเกลเฮ้ยในติ้งเกลใช่เต็มวงในติ้งเกลนะครับ หายดีนะครับก็ บอกเลยนะครับว่าวันแรกที่ฉีดยานะครับ เสียงหายนะครับ แบบ พูดไม่ออกไม่มีเสียงครับเพราะว่ายาที่หมอฉีดให้น่าจะเป็นยาที่มัน ไป เคลือบ เส้นเสียงนะครับ เคลือบเส้นเสียงนะครับ <coughs> เฮ็ดให้ลมผ่านเส้นเสียงแล้วมันบ่เกิด มั่วผมมั่ว มันบ่เกิดเสียงนะครับ แล้วก็ มาเมื่อวานก็เริ่มโอเคขึ้น นะครับแต่ว่าเริ่มมีไอกลับขึ้นมาครับ ไอทึบขึ้นมานะครับ <coughs> นี่ครับเริ่มมาเสียงแหบอีก เห็นน้องพลอยมาจากเห็นครับ สวัสดีพี่ดวงนะครับ ครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะ ยังไงนะครับ ก็คิดว่า ทำเต็มที่ที่สุดทุกเวทีนะครับ ยังไงถ้า หลายคนที่ อ่านใจที่ไปฟัง ก็ ขออภัยไปก่อนนะครับ ใจผมมันเกินร้อยนะครับแต่ว่าร่างกายผมอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ Happy birthday to me พีท Happy birthday ครับผม Happy birthday นะครับขอให้มีความสุขมากๆครับ ทีมโอเพ่น อวยพรวันเกิดล่วงหน้าครับ ก็ขอให้น้องทีมโอเพ่นนะครับ มีความสุขมากๆเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะครับ สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงแล้วกันเป็น ที่รักของพ้องเพื่อนครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะครับ Happy Birthday ครับผม มันต้องถอนครับผู้ไทยสวัสดีครูอ้วนครับ มันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนแล้วจังสีสวง สวัสดีแบงค์นะครับคิดถึงครูมากๆครับ คิดถึงเหมือนกันครับ สวัสดีครูเข้มนะครับ สบายดีมาเนาะครับ เป็นครูอยู่ทางบน อยู่ในเมือง มีคนอยากเอฟเสื้อนะครับ มีอีกเยอะนะครับมี น่ารักที่ครูกว่านี้ก็มีนะครับ เป็นสื่อมาฝากนะครับไลฟ์ครับ เดี๋ยวกสิพยายามใส่ครบทุกตัวนะครับ ขอบคุณนะครับ เขาแพ้มือได้เสียออก หวานน้อยข้างแรกย่านตาคู่ย่านตาคู่ เป็นไงครับตาผมเป็นตาย่านบ่มันดำครับ ตาอ้ายตาดำน้องนางเอ๋ย คือผีเป้าหรือว่าผีกะหัง พี่เต้ยเห็นน้องเฟรมป่ะเห็นครับน้องเฟรมครับ เห็นทุกที่ที่ไปครับ ในสารคามนะครับ ขอบคุณนะครับที่เวลาไปแล้วมาให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณครับ ตาลอย ตาบริลอยครับมันเป็นตาแบบนี้ครับ สิว่าตาชั้นเดียวกับแม่ครับมันมีสองชั้นนะครับแต่ว่ามัน เป็นสองชั้นแบบแปลกๆนะครับตาแปลก ต้องใช้ว่าเป็นตามนุษย์นะครับ เป็นตาแบบ ตามนุษย์ต่างดาว ตาแปลกๆที่ว่าสั่นเดียวมันกับว่าเป็นสั่นเดียวมันเป็นสองชั้นสองชั้นตีบ แม่นะครับสองชั้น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 ตีบ ตกลงเกงในลูฟี่ใส่มือไหน ใส่นอนทุกวันครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปให้คนดู ขึ้นร้องกี่โมงครับวันนี้ขึ้น 4 ทุ่มครึ่งครับ อย่ายิ้มได้ไหมล่ะ อย่ายิ้มได้ไหมผักติดแก้วใช่ไหม ลองไปบันนี่ลองไปบันนี่อ๋อ ไม่ลบครับผมไม่ลบครับ มาเด้อครับกินข้าวครับ นี่ครับ นี่คืออาหารประจำของ พวกเราชาวคณะนอนน้อยนะครับ พวก อาหารรู้ๆดีๆเนี่ย ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่า เป็นอาหารที่สุดแล้วสำหรับเรานะครับ เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆก็ กินได้ทุกอย่างนะครับ แซ่บ ยำเมื่อยมาก เหนื่อยมากแซ่บทุกแนว โดยเฉพาะของฟรีที่ FC เอามาฝากนะครับแซ่บแซ่บหลาย ท่านอิ่มยอบผมมาไลฟ์สดก่อน เพราะว่า ตอน เขามาโรงแรมต่างบอกว่าเฮ้ยอาโจ โรงแรมมี Wi-Fi อาโจว่าสิไลฟ์สดผมก็เลยว่าไลฟ์สดดักหนาเพิ่นนะครับ เพราะผมรู้ว่า มื้อนี้เราต้องไลฟ์สดกินข้าวผมก็เลยได้ข้าวกล่องมาผมก็ไลฟ์สดกินข้าวกล่องโซ่คือกันครับ ที่ภาคใต้ก็มีคอนอยู่นะครับ คือต้องขออภัยจริงๆตอนนี้ ที่คิวงานมันเต็มนะครับเต็มไม่ดีนะครับ แต่ว่าก็ดีเนี่ยคือ เราจะแบ่งวันพักนะครับสัปดาห์ละ1วันนะครับต่อไปนี้ คือจะพักทุกๆวันจันทร์นะครับ เพราะว่าดูแล้วจากที่ เดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาคือ ทางเราคือรับงานทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ <coughs> สงสารครูเต้ยนะครับ เสียงเราเริ่มเป็น เป็ดแล้วนะครับเป็ดแก็บแก็บแก็บนะครับ ก็เลยประชุมกันว่า ต่อไปนี้จะรับงานจะงดรับงานเฉพาะวันจันทร์นะครับทุกสัปดาห์นะครับจะงดรับงาน ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้นะครับ ก็ผมก็จะมีวันว่าง1วันคือวันจันทร์นะครับ ผมก็สิใส่เวลาในวันจันทร์เนี่ย <coughs> สอนนักเรียนอิ่มๆเลิกเรียนมาผมก็สินอนอิ่มๆมื้อหนึ่งนะครับ ผมก็สิตื่นเช้าไปสอนโรงเรียน วันอังคารแรงวันอังคารผมกลับไปร้องเพลงที่เรา นะครับ คือก็จะมีเวลาแค่วันจันทร์ จะเป็นแบบนี้ไปจนถึง เดือนเมษายนนะครับ เพราะว่า ทางผู้จัดการแจ้งมาว่าคิวเต็ม จนถึงเมษายนนะครับ แต่ก็ว่างให้แค่วันจันทร์ทุกสัปดาห์ แล้วก็ตอนนี้ก็มีคิวจองพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบพระคุณนะผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับที่ อุปถัมภ์นะครับคิวงานนะครับต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ร้านเป็นผับเป็นงานกลางแจ้งนะครับเป็นงานวัดงานบุญงานบวชนะครับ งานแต่งหลายงานนะครับขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ไปให้กำลังใจนะครับ แล้วก็สนับสนุนนะครับ ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา ทุกๆเวทีนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับ ครับผมกับ <coughs> ขอบคุณที่ขอเพลงนะครับ แต่ช่วงเวลานี้นะจะยังร้องเพลงมาได้นะครับเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วกินยาหลังอาหาร ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เพจขึ้นถึงแจ้งแล้ว ที่ขึ้นถึงแจ้งก็คือ เขาจองนะครับก็มีปักป้ายมันว่างอยู่นะครับจนถึงเมษานะครับ ที่มีคิวเข้ามาแต่ว่าคือเต็มไม่สามารถรับงานได้จริงๆคือตอนนี้คือถึงเมษานะครับ ไม่สามารถรับงานได้ถึงเมษานะครับ ก็อาจจะมีคิวหลุดมีอะไรบ้างก็ลองติดต่อทางบริษัททางผู้จัดการดูนะครับ อันนี้ก็ขอบพระคุณจริงๆแล้วก็ขอบพระคุณผู้จัดการนะครับที่ <coughs> นะครับ <coughs> รับงานให้ผมนะครับ วันละ2 งาน 3 งานนะครับ ซึ่งคิดว่าผมไหวใช่ไหม ไหว ต้องถามอาโจด้วยขับรถไหวไหมถามตะด้วยดูแลไหวไหม ไหวนะครับขอบพระคุณจริงๆ เดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้ มันมีทั้งหมด30 วันนะครับ แต่ผมไปไล่ดูคิวงานมี52 คิว ผมก็เงินดู ว่าเป็นรับงานยังไง รับ52 คิว ขอบคุณจริงๆที่ ใช้ผมคุ้มมากนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกคน โอเคครับ แล้วยังไงกับมือนี้มารบกวนแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลามา รับฟังกันนะครับ จะได้มีโอกาสนำไปไกลหม่องใดก็อยากให้มา พบกันในกำลังใจกันนะครับ จากไหนก็ ขอให้ทุกคนนะอยู่ดีมีแรงนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยนะครับ ร่ำรวยเงินทอง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกรางวัลที่1นะครับ ถ้ามีเงินเยอะๆก็จ้างพวกเราชาวคณะนะครับไปมอบสีสันมอบความสุขให้ทุกท่านนะครับ ได้สดับรับฟัง นะครับ ครับผม สวัสดีน้องลำเพลินนะครับโอ้ย สบายดีป่ะครับน้องไส้กินหอดเด้อ อาการเป็นยังไงอายช่วงนี้ อาการก็ดีครับพิษแต่เสียงแหบนะครับ ร่างกายแข็งแรงทุกอย่างบ่ไข้บ่เจ็บบ่หวัดแต่ว่า <coughs> มีไอจังหน่อยนะครับ ครับผมยังไงก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ พี่น้องนักร้องศิลปินทุกคนเหมือนกันนะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ก็บรรยากาศเปลี่ยนนะครับ เรื่องเขาหน้าหนาวเรื่องฝนตกเรื่อง อย่างแน่นะบางเวทีกับฝนตกค่ำครับ บางงานนะครับก็ฝนตกเราก็ร้องทั้งๆที่ฝนตกเพราะว่าคนดูก็ดูเราทั้งๆที่ฝนตกนะครับ เราก็เต็มที่คนดูก็เต็มที่นะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกลับบ้านไป กินยารัดไหวนะครับตอนนี้ครับ กินยารัดไหวอย่างเดียวนะครับเล่นแล้ว ฝนตกค่ำกับของกินยารัดไว้ นะครับ โอเคครับผมนะขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ขอ สุขภาพนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับ เดี๋ยวยังไงไว้มีโอกาสเจอกันครับผมนะครับบ๊ายบาย